สวัสดีครับ หลายคนที่ถามวิธีการทำแม่พิมพ์หล่อตะกั่วเข้ามา เดี๋ยวเราสาธิตวิธีการทำอย่างละเอียดเลยครับ จากต้นแบบเหยื่อปลอมแบบจิกกลิ้งที่ต้องการน้ำหนัก จึงนิยมใช้ตะกั่วนำมาหล่อเป็นชิ้นงาน เรานำมาใช้เป็นต้นแบบ หรือจะปั้นขึ้นมาก็ได้ครับ เราจะทำเป็นแม่พิมพ์แบบประกบ เริ่มต้นจากเราใช้ดินน้ำมัน แบ่งต้นแบบ ที่กึ่งกลางของตัวต้นแบบ ปาดให้ผิวดินน้ำมันเรียบ ทำช่องสำหรับเทตะกั่ว และช่องสำหรับให้อากาศระบาย ใช้กระดาษหรือพลาสติกแข็งกั้นเป็นบล็อก เกลี่ยให้ดินน้ำมันติดกับกระดาษแข็ง เพื่อไม่ให้ซิลิโคนไหลเวลาเราเท การใช้ดินน้ำมันควรใช้ดินน้ำมันใหม่ หรือดินน้ำมันที่ยังไม่ถูกซิลิโคนแบบ RTV ทั่วไป เพราะจะทำให้ซิลิโคนไม่เซ็ตตัว ทาวาสลีนที่ต้นแบบ แล้วกดเป็นหมุดยึด เราจะใช้ซิลิโคนทนความร้อน STP-40 ที่มีคุณสมบัติทนความร้อนได้ถึง 260 องศาเซลเซียส และยังเก็บรายละเอียดได้ดี ชั่งอัตราส่วน part A 1 ส่วนต่อ part B 1 ส่วน คนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน เทบางๆเป็นชั้นแรก เพื่อให้ส่วนผสมซิลิโคนไหลลงไปเก็บรายละเอียด จากนั้นเทส่วนผสมซิลิโคนทับ รอแข็งตัวประมาณ 3 ชั่วโมง ผสมปูนปลาสเตอร์กับน้ำประมาณ 1 ต่อ 1 แล้วเททับ เมื่อปูนปลาสเตอร์แข็ง แกะบล็อกออก แล้วกะดินน้ำมันออก เช็ดทำความสะอาด ปั้นดินน้ำมันส่วนที่เป็นช่องระบายอากาศ และช่องเทตะกั่ว ทาวาสลีนให้ทั่ว โดยเฉพาะส่วนที่เป็นซิลิโคน เพื่อป้องกันซิลิโคนที่จะเทต่อไปติดกัน แล้วกั้นบล็อก ทาวาสลีนที่กระดาษแข็ง ผสมซิลิโคน part A 1 ส่วนต่อ part B 1 ส่วน แล้วคนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน เทบางๆเป็นชั้นแรก ให้ไหลไปเก็บรายละเอียด จากนั้นเทซิลิโคนส่วนที่เหลือให้เต็ม รอซิลิโคนแข็งแล้ว เทส่วนผสมปูนปลาสเตอร์ให้เต็มบล็อกและปาดให้เรียบ เมื่อปูนปลาสเตอร์แข็ง แกะบล็อกออก แกะดินน้ำมันและต้นแบบออกจากแม่พิมพ์ เราก็จะได้แม่พิมพ์แบบประกบที่มีความทนความร้อน เพื่อนำไปหล่อตะกั่วต่อไป การหล่อตะกั่วให้วางเส้นลวดสแตนเลสเพื่อเป็นตะขอและประกบแม่พิมพ์ ใช้แคมกดล็อกเพื่อให้แม่พิมพ์แนบสนิท แล้วทำการหล่อตะกั่ว เทลงในช่องเทตะกั่ว รอตะกั่วแข็งและแกะแคมออก แกะชิ้นงานตะกั่วออกจากแม่พิมพ์ เราก็จะได้ชิ้นงานตะกั่ว ที่เป็นเหยื่อปลอมแบบจิกกลิ้ง นำไปตัดแต่ง ขัดผิว และทำสีต่อไปครับ สำหรับคนที่ถามมาว่าใช้ซิลิโคนอะไร เราแนะนำเลยครับ ซิลิโคนทนความร้อน STP-40 ใช้งานง่ายครับ ผสม1ต่อ1 แล้วสีของ A กับ B มีความต่างกัน ทำให้การผสมเนี่ยง่ายมากเลยครับ แล้วส่วนผสมยังเหลว ไหลไปเก็บรายละเอียดได้ดีมาก ถ้าจะสั่งซื้อสินค้าหรือมีคำถามเพิ่มเติม ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ